สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่เป็นถนนเข้าหมู่บ้านของเรานะคะ เป็นทางเข้าบ้านค่ะทุกท่าน จริงๆ ทุกคน เขตถนนก็เข้ามาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าหญ้าค่ะทุกคน หญ้าอันเนี้ยมันเป็นหญ้าอะไรก็ไม่รู้นี่ทุกท่าน เขาเรียกว่ามันเลื้อยนะคะ เลื้อยเข้ามาแทบจะครึ่งถนนเลยนะคะ ตอนนี้ ทำให้ถนนดูแคบค่ะ เวลารถสวนกันก็จะลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่าถนนมันดูแคบนั่นเอง ทีนี้วันนี้ค่ะ ก็เลยปรึกษากับพ่อบ้านนะคะว่าเอาเกรดเดอร์มาดึงสักหน่อยนะคะ ดึงผิวๆ เผินๆ นะคะ ดึงหญ้าออกนะคะ ให้ถนนมันดูกว้างขึ้นค่ะทุกท่าน แล้วก็ไม่ได้ดึงเข้าลึกอะไรมากมายนะคะ เอาแค่ว่าให้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน มาดูค่ะ เป็นไงทุกท่าน ผลงานของเกรดเดอร์นะคะ หลังจากที่ดึงแล้วนะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ ดึงแล้วถนนก็กว้างขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ทุกคนพอจะสัญจรไปมารถสวนกันก็สะดวกสบายขึ้นนะคะ ทุกท่าน เป็นถนนหนทางเข้าหมู่บ้านค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ ตอนแรกค่ะหญ้ามันล้ำออกมาถึงตรงนี้เลยเห็นไหมคะ แล้วพอรถสวนกันก็จะเป็นอุปสรรคนะคะ เวลารถยนต์สวนกันเนาะ ยิ่งที่นี่ค่ะ จะมีรถหกล้อ รถ 10 ล้อ รถบรรทุกวิ่งไปมาอยู่เรื่อยเลยนะคะ บางทีรถใหญ่สวนกับรถเล็กเนาะ อย่างเช่น รถบรรทุกสวนกับมอเตอร์ไซค์ บางทีก็อาจจะหลบกันลำบากนิดนึง เราก็เลยมาดึงนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เราก็ไม่ได้ดึงเยอะอะไรมากมายค่ะทุกท่าน ดึงแค่กะว่าพอให้มันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เห็นไหมคะว่ามันก็กว้างขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทุกท่านจ๋า นี่ค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยนะคะ โดยส่วนมาก นี่ค่ะ เป็นไงทุกท่าน กว้างขึ้นเลยค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ บ้านของเราอยู่ด้านหน้านู้นค่ะ มองเห็นไกลๆ ค่ะ นั่นแหละค่ะ บ้านของเรานะคะ จากนี้ไปก็ประมาณไม่ถึงกิโลค่ะ ประมาณ 500-600 เมตรนะคะ บ้านของเรานะคะ ฉะนั้นทุกท่านจ๋า เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อส่วนรวมนะคะ แล้วก็เพื่อการสัญจรไปมาที่สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ อะไรทำได้เราก็ทำ เป็นการดูแลช่วยกันค่ะ ช่วยกันดูแลนะคะ ทุกท่าน เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นไงคะทุกท่าน กว้างขึ้นเลยค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ ทางด้านนี้เหมือนกันทุกท่าน ทีแรกค่ะหญ้ามันมาถึงตรงนี้เลยนะคะ หญ้ามันเป็นคล้ายๆ เป็นเถาๆ ไม้เลื้อยค่ะทุกท่าน มันก็จะเลื้อยมาเลื้อยมาปกคลุมบริเวณถนนไหล่ทางนะคะ ทำให้ถนนนั้นดูแคบลง ทีนี้การที่เราวิ่งดึงแบบนี้เห็นไหมคะ พ่อบ้านเขาก็จะดึงแค่ผิวๆ เผินๆ ให้มันเตียนเท่านั้นนะคะ ทุกท่านจ๋า นี่ค่ะ ก็ทำช่วยกันดูแลดีกว่าไม่ช่วยนะคะ ดีกว่าไม่ทำนะคะ ทุกท่าน อะไรที่เราทำได้ อะไรที่มันจะเป็นประโยชน์แก่บ้านเมือง คนละนิดคนละหน่อย คนละไม้คนละมือ ทำดีกว่าไม่ทำนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ